ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม counterside นั่นเองนะครับผม มีตัวใหม่เข้ามา 3 ตัวเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ 2 ตัวเนี่ยอยู่ในตู้และอีกตัวหนึ่งมาที่ Counter Pass หรือ <laughs> Pass Counter นั่นแหละนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยที่จะมาพูดถึงสกิลเนี่ยจะมีแค่ 2 ตัวที่เข้ามาในตู้นะครับ จะถามว่าตู้ไหนเนี่ยน่าสุ่มกว่ากัน ระหว่าง 2 ตู้นี้พูดได้เต็มปากครับผมว่า <laughs> สุ่มหาน้องหัวม่วงก่อน จริงนะครับ สรุปเลยสุ่มหาน้องหัวม่วงก่อน เพราะอะไรเพราะว่าน้องคังโซยองเนี่ยเราสามารถที่จะไปที่ปฏิบัติการอ่ะพอเราเข้ามาที่ปฏิบัติการแล้วนะครับ ก็มาที่เนื้อเรื่องเสริม เราจะเจอกับเนื้อเรื่องเสริมของสวัสด4นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าเนื้อเรื่องเสริมอันนี้เนี่ยถ้าเล่นถึง Act 3แล้วมันจะสามารถฟาร์มหัวหน้าหมวดคังโซยองได้นั่นเองนะครับผมใครที่เอาไปลงกับคุณซังโซยองเนี่ยก็อาจจะเอาไปลงน้องหัวม่วงแทนนะครับ แล้วก็มาเก็บชิ้นส่วนเธอคนนี้แทนในด่านนี้นะครับเอาละทีนี้เรามาพูดถึงสกิลกันสักนิดหนึ่งดีกว่า มันเริ่มที่การโจมตีพื้นฐานกันก่อนเลยดีกว่า อ่ะ นี่ตอนลงก็จะประมาณนี้ อันนี้คือสกิล ก็จะหมุนตัวอย่างนี้นั่นเอง การโจมตีปกติก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสกิลติดตัวเนี่ยก็คือ เวลาที่เราวางเธอลงมาเนี่ยจะเพิ่มการหลบหลีกให้กับตัวเองเนี่ย 50% นาน 20 วินะครับ เมื่อวาง แล้วถ้าอัพถึงขั้น 5 เนี่ยจะได้ buff ติดตัวลด damage อีก 15% ด้วยนะครับ อ่ะ ดูกันที่สกิลพิเศษปึ๊บ นี่ท่านี้เนี่ยจะเป็นการลดความแม่นยำศัตรูเนี่ย 30% แล้วก็บีบให้ศัตรูเนี่ยมาโจมตีเธอเนี่ยนาน 5 วินะครับ คือเหมาะกับแท้งจริงๆ สมแล้วที่เป็นสายตั้งรับ เป็นสายตั้งรับที่เน้นการหลบหลีกนะครับสำหรับน้องคนนี้สำหรับน้องยูมี แล้วถ้าอัพสกิลพิเศษถึงขั้น 5 เนี่ยก็จะ debuff ศัตรูเนี่ยโดนลดพลังโจมตีไปอีก 10% นะครับสำหรับสกิลนี้ ล่ะมาดูกันที่ท่าไม้ตายสักหนึ่งนะ น้องแกกำลังกดสกิลอยู่ โอเคท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายเนี่ยจะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ย2เป้าหมายนะครับ2ตัวนั่นเอง เพิ่มการหลบหลีกให้เธอเนี่ย 50% นาน 15 วินาที แล้วก็ถ้าอัพถึงขั้น 5 เนี่ยก็ยังได้ buff ลด damage อีก 10% ด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับน้องยูมีนะครับ นี่ก็สำหรับน้องยูมีนะครับ จะเป็นสายที่เน้นการหลบหลีก ซึ่งผมเป็นสายที่ผมชอบมาก <laughs> สายหลบหลีกเนี่ยผมโคตรชอบเลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับใครที่กำลังลังเลว่า 2 ตู้นี้เนี่ยจะสุ่มใครดีก็น้องหัวม่วงนะครับ แนะนำเอาล่ะมาดูกันที่คังโซยองนะครับ ที่เป็นไม่ใช่สายเคาน์เตอร์ แต่เป็นสายทหารนั่นเอง นี่ เป็นสายยิงจู่โจมประเภททหารนะครับ ซึ่งสกิลเนี่ยจะไม่มีสกิลพิเศษกับ ulti แต่ว่าจะมีสกิลติดตัวมากถึง 3 ชิ้นเลยทีเดียว เราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ไป อ่ะเรามาดูกันที่สกิลติดตัวอันแรกก่อนนะครับ ก็คือเวลาเราวางเธอลงไปเนี่ย เราสามารถวางทุกๆที่เลยนะครับ แล้วก็เวลาวางเนี่ย เธอจะทำความเสียหายเป็นวงกว้างด้วย ตุ่ม แล้วก็จะมีรถตำรวจเนี่ยระเบิดสร้างความเสียหาย พร้อมกับมีพลทหารถือโล่ออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วถ้าอัพถึงขั้น5เนี่ยจะเปลี่ยนจากคนถือโล่ธรรมดาเป็น Stronghold ซึ่ง <laughs> โล SR 1ได้ถึง2นะครับ <laughs> สำหรับสกิลนี้ โอ้โห ส่วนสกิลตัวสกิลที่2นะครับ จะเป็นการสร้าง damage ใส่เคาน์เตอร์เนี่ยมากขึ้น 5%แล้วก็ถ้าอัพถึงขั้น5เนี่ยจะสร้าง damage ใส่เคาน์เตอร์บวกอีก 5%สร้าง damage ใส่พลซุ่มยิงเนี่ยอีก 30%นะครับ ส่วนสกิลตัวสกิลสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสกิลที่สร้าง damage ใส่เคาน์เตอร์เนี่ยมากขึ้น 5%แล้วถ้าอัพถึงขั้น5เนี่ยก็จะเป็นสร้าง damage ต่อเคาน์เตอร์บวกอีก 5%พร้อมกับ damage พลซุ่มยิงอีก 30%เอาจริงนะสกิลเจ้าสกิลติดตัวสกิลที่2อะที่ผมบอกว่าสร้าง damage ใส่เคาน์เตอร์ 5%เอ้เจ้าสกิลนี้เหมือนเขาแปลมาผิดหรือเปล่า หรือว่าพอเปลี่ยนเข้ามาเซิร์ฟ SEA แล้วสกิลมันเปลี่ยน ส่วนตัวผมว่าสกิลนี้น่าจะแปลผิดหรือเปล่า น่าจะเอาไปสลับกับสกิล3เพราะในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันไม่ใช่สกิลแบบนี้นะ สกิลในเกาหลีคือมันจะ เพราะว่าสกิลในเกาหลีเนี่ยมันจะเป็นสกิลที่2เนี่ยมันจะเป็นการลด damage ฝ่ายทหารเนี่ยที่ได้รับลง 15%ขั้นสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 20 แล้วก็จะเพิ่ม damage ให้กับสายทหารฝั่งเราเนี่ย 15%พออัพเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 20%เนี่ยสกิลติดตัวสกิลที่ 2 มันต้องในเกาหลีมันเป็นอย่างนี้นะ แต่พอมาเซิร์ฟไทยเขาแปลมาสับกันหรือเปล่า หรือแปลผิดหรือเขาเปลี่ยนสกิลไปเลย หรืออะไรนะครับ อ่ะเราลองมาดูกัน ที่ผมหมายถึงเมื่อกี้นะสกิลตอนแรกที่ผมอ่านเนี่ยผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน เนี่ยเจ้าสกิลอันนี้นะครับสกิลที่ 2 มันเหมือนกับสกิลนี้เลย เหมือนเป๊ะเลยด้วยแทบจะทุกตัวอักษรเลยนะฮะซึ่งในเกาหลีมันไม่ใช่สกิล2เนี่ยมันต้องเป็นทหารเนี่ยได้รับ damage ลดลง 15%แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับทหารฝั่งเราอีก 15%ขั้นสุดอยู่ที่ 20%นะครับ ซึ่งเหมือนสกิลมันสลับกันหรือเปล่า เดี๋ยวนะ คือผมมันเข้าเซิร์ฟไทยมาครั้งแรกที่ผมงงเลย ใช่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นที่อะไร สกิลของ 2 ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ถ้าอยากสุ่มจริงก็แนะนำรียูมีส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้เอามารีวิว แต่ก็จะมาพูดถึงสักหน่อยก็แล้วกันก็คือเจ้าน้องไอซ์กับสวายนะครับสองตัวนี้เป็นฝาแฝดที่ดีมากนะครับผม ถ้าอยากจะเติมแพ็คนี้จริงๆนะครับ ผมแนะนำ ไปที่ร้านค้าแล้วก็ ไปที่ลงทะเบียน คุณจะเห็นเจ้าแพ็ค Supply Contract นี้ใช่ไหม เป็นแพ็คที่สมควรที่จะเติมเลย เป็นแพ็ครายเดือนนะครับ ซึ่งเติมครั้งแรกอยู่ได้ที่ 1,100 แล้วก็จะได้อีก 70 ทุกๆวันนั่นเองนะครับ แนะนำเลยเซตนี้ 12.99 ดอล นะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ค่าเงินมันเท่าไหร่ในเงินไทยนะครับ ก็ลองไปดูดู เพราะอันนี้ผมเล่นในคอมนะครับ ลองไปดูในโทรศัพท์มันน่าจะเป็นเงิน THB หรือเงินไทยนะครับ ฮะ ถ้าจะเติมจริงแนะนำเซตนี้นะครับ โอเค มันจะได้ 70 ทุกๆวัน ได้มา 1,170 ทุกวัน ใช้เวลาอีก 16 วันเพื่อเก็บให้ได้ครบ 2,170 เนี่ย มันใช้ 2,170 ใช่ไหม แล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณราวๆ 16 วันนะครับ ในการที่จะเก็บ อ่ะ แล้วก็ มีตั๋ว Awake มาแล้วด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ว่าตั๋ว Awake ตัว Awake แน่ๆ น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ แน่นอน เพราะตู้ในเซิร์ฟซีนี้มันเข้าเรียกว่าอาทิตย์ชนอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะครับ มาไวมากนะ ก็ถ้าใครจะเติมจริงก็แนะนำเซตเมื่อกี้ แล้วก็ มาซื้อเจ้าตรงนี้นะครับ 2,100 ใช้เวลา 16 วันเพื่อเก็บ ส่วนเจ้าตู้นี้เนี่ยอยู่ประมาณ 30 กว่าวัน 35 วันนะครับ โดยประมาณนะ ส่วนสกิลของน้องเนี่ยก็ยังไม่ได้มาพูดถึงเนาะ เพราะวันนี้เรามาพูดถึง 2 ตัวนี้ก่อนว่าจะสุ่มตัวไหนดีนะครับ ซึ่ง ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้ โอเค ผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ